สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ CHR นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนหน่วยนะครับ จากหน่วยลิตรต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะครับ จะเปลี่ยนเป็นหน่วยกิโลเมตรต่อลิตรนะครับ อตอนนี้เราอยู่ที่หน้านี้นะครับ ดูจากด้านบนนะครับ เราอยู่ที่หน้า อยู่ฝั่งนี้นะครับ ให้กดเลื่อนไป มาถึงจุดนี้อ่า ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเลือก เลือกเลือกลงมาที่ Meter Setting นะครับ กดเข้าไป เสร็จแล้วให้เลือกที่ Unit นะครับ เลือกกดเข้าไป เสร็จแล้ว เลือกข้างบนนะครับ เป็นหน่วยกิโลเมตรต่อลิตรนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ เห็นไหม เมื่อกี้จาก ห้า ลิตรต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะครับ ปรับเป็น สิบเก้าจุดเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ โอเคครับ